กลางดึกในคฤหาสน์บนเขาสูงแสงไฟเพดานสลัวส่องกระทบกับภาพวาดโบราณเงาของคนใช้เดินผ่านกระจกอย่างเงียบงันเสียงเครื่องช่วยหายใจเต้นเป็นจังหวะนิ่งเรียบ มหาเศรษฐีชื่อวิกรมนอนแน่นิ่งบนเตียงทองคำใบหน้าซีดขาวผิวแห้งกร้านเหมือนกระดาษเก่าหมอผู้เชี่ยวชาญทุกคนเคยพยายามรักษาแต่ไม่มีใครอธิบายได้ว่าเขาเป็นอะไร คืนหนึ่งรถตุ๊กๆเก่าๆจอดหน้าประตูรั้วมีเด็กนักเรียนหญิงในชุดมัธยมถือกระเป๋าผ้าเก่าๆลงมา เธอชื่อดาวอายุสิบห้าผมเปียสองข้างสวมรองเท้านักเรียนขาดปลายเธอไม่ใช่หมอไม่ใช่พยาบาลแต่เธอพูดเบาๆกับยามเฝ้าประตูว่าให้ฉันเข้าไปเถอะฉันรักษาเขาได้ คนใช้หัวเราะในลำคอแต่เพราะเจ้าสัวสิ้นหวังจึงยอมให้เข้าดาวเดินช้าๆไปที่ตัวเขาลมหายใจเธอราบเรียบดวงตาไม่กระพริบ เธอวางมือลงบนนอกของเขาทันใดนั้นพื้นใต้เตียงสั่นเสียงลมหายใจของวิกรมดังขึ้นเหมือนมีอะไรไหลผ่านเส้นเลือด เจ้าสัวกระตุกเฮือกหนึ่งแล้วลืมตาขึ้นท่ามกลางความตกตะลึงของทุกคน ตอนเช้าเขาลุกเดินได้พูดจาชัดเจนเหมือนคนไม่เคยป่วยเขาจับมือเด็กหญิงไว้แน่นถามว่าเธอเป็นใครเธอเพียงยิ้มแล้วพูดว่า ฉันไม่อยากให้ใครรู้ว่าฉันทำได้ยังไง แต่ตอนนี้คุณเป็นของฉัน เสียงกลอนประตูคฤหาสน์ล็อกสนิทกล้องวงจรปิดหมุนตามทุกก้าวของวิกรมเขาหัวเราะเบาๆแต่เสียงหัวเราะของเขาไม่มีความสุขอีกต่อไป เขาเพิ่งรู้ว่า เขาไม่ได้หายจากความตายแต่ตกอยู่ในความมีชีวิตที่ถูกควบคุมด้วยมนต์ลึกลับ เขาไม่สามารถออกจากคฤหาสน์นี้ได้อีก เขากลายเป็นเชลยในโลกของเธอ ให้ฉันเขียนต่อไหม เสียงประตูเหล็กปิดลงช้าๆพร้อมเสียงกดรหัสจากแผงควบคุมดาวเดินจากไปโดยไม่พูดอะไรอีกปล่อยให้วิกรมยืนอยู่กลางห้องโถงใหญ่เงาของเขาถูกไฟเพดานตัดเป็นเส้นยาวบนพื้นหินอ่อน เขาหันมองรอบตัวทุกบานหน้าต่างถูกปิดผนึกด้วยโลหะแข็งกล้องวงจรปิดส่ายตามศีรษะของเขาเหมือนมีใครกำลังจ้องมอง บนผนังปรากฏจอภาพที่ฉายภาพใบหน้าของดาวเธอกำลังนั่งทานขนมข้างบ่อปลาคาร์ฟดวงตาของเธอจ้องไปที่กล้องเหมือนรู้ว่าเขากำลังดู คุณอยากรู้ไหมว่าทำไมฉันถึงช่วยคุณเสียงของเธอดังผ่านลำโพงในเพดานใสชัดเจนแต่ไม่มีที่มา วิกรมเดินไปที่ประตูห้องหลักเขาหมุนลูกบิดแต่มันไม่ขยับเสียงล็อกอัตโนมัติดังขึ้นตามด้วยเสียงหัวเราะเบาๆจากระบบ เมื่อสิบปีก่อนคุณเคยสั่งให้ทุบบ้านหลังเล็กในสลัมเพื่อสร้างศูนย์การค้าคุณจำไม่ได้ใช่ไหมว่ามีเด็กคนหนึ่งวิ่งตามรถแบ็คโฮร้องให้หาพ่อที่ยังติดอยู่ในบ้าน เสียงเงียบลงแต่อากาศในห้องเหมือนหนาวเยือกวิกรมยืนตัวแข็งภาพในหัวเริ่มพรั่งพรูกลับมา เขาจำได้เด็กคนนั้นดวงตากลมโตผมเปียสองข้าง เขาหายใจแรงขึ้นร่างกายเริ่มสั่นหยดเหงื่อไหลลงข้างแก้ม ฉันไม่ต้องการเงินของคุณดาวพูดต่อน้ำเสียงไม่แข็งกร้าวแต่มั่นคง ฉันแค่อยากให้คุณรู้ว่าการมีชีวิตอยู่โดยไม่มีทางเลือกมันรู้สึกยังไง จู่ๆพื้นห้องก็หมุนช้าๆผนังเริ่มเปลี่ยนสีภาพวาดบนฝาผนังกลายเป็นภาพของครอบครัวเธอพ่อแม่และเด็กหญิงยืนหน้าบ้านไม้เก่าภาพสุดท้ายคือบ้านหลังนั้นกำลังถล่ม เสียงร้องไห้เบาๆแทรกผ่านลำโพงทว่าไม่มีใครอยู่ในห้อง มีเพียงเขาและเงาของเขาเองที่ยืนนิ่งอยู่กลางอดีตที่เขาลืม เขาเอื้อมมือไปแตะที่ผนังแต่กลับสัมผัสได้ถึงอุณหภูมิของความเจ็บปวด เขาไม่รู้ว่านี่คือการลงโทษหรือบทเรียน แต่นี่คือชีวิตใหม่ของเขาชีวิตที่ไม่มีประตูทางออกอีกต่อไป วิกรมทรุดตัวลงบนพื้นเย็นเฉียบเสียงเครื่องปรับอากาศพ่นลมเย็นเสียดผิวเขาเอามือกุมศีรษะใบหน้าเครียดขรึมไม่ใช่เพราะความกลัวตายแต่เพราะเขาเริ่มรู้สึกว่าความตายอาจง่ายกว่าการอยู่ต่อไปในที่แห่งนี้ เขาลุกขึ้นเดินช้าๆไปตามทางเดินหินอ่อนรูปภาพทุกบานข้างฝาผนังตอนนี้เปลี่ยนไปกลายเป็นภาพของเด็กหญิงคนเดิมในทุกช่วงวัยตั้งแต่เดินเท้าเปล่าในตรอกแคบจนถึงวันที่เธอถือกระเป๋านักเรียนเดินเข้าคฤหาสน์ เสียงในลำโพงดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้เงียบงันจนรู้สึกถึงแรงสะเทือนในอก คุณคงสงสัยว่าฉันรักษาคุณได้อย่างไร มันไม่ใช่ยาไม่ใช่เวทมนต์ แต่เป็นบางสิ่งที่คุณไม่เคยเข้าใจความรู้สึก ไฟในทางเดินสลัวลงเรื่อยๆจนกระทั่งเขาเดินมาถึงห้องหนึ่ง ประตูเปิดออกเองเผยให้เห็นห้องเล็กๆสะอาดเรียบง่ายมีโต๊ะไม้เตียงนอนเดียวและหน้าต่างที่เปิดได้จริง ในห้องนั้นมีเพียงกล่องไม้เล็กๆตั้งอยู่กลางโต๊ะ เขาเดินเข้าไปมือสั่นเล็กน้อยเขาเปิดกล่อง ข้างในมีกระดาษแผ่นหนึ่งกับริบบิ้นสีชมพู กระดาษแผ่นนั้นเขียนด้วยลายมือของเด็ก คุณไม่ต้องอยู่ตรงนี้ตลอดไป แต่ก่อนจะออกไปคุณต้องเรียนรู้ว่าการมีทุกอย่างมันไม่เคยเท่ากับการมีหัวใจ เขาจ้องกระดาษนิ่งความรู้สึกบางอย่างเอ่อล้นขึ้นในอก ประตูปิดลงเบาๆตามหลังเขา เสียงจากลำโพงดังขึ้นอีกครั้งคราวนี้แผ่วเบาเหมือนเสียงกระซิบจากความทรงจำ จนกว่าคุณจะร้องไห้ จริงๆไฟดับลงทิ้งไว้เพียงเงาในห้องและเสียงลมหายใจของผู้ชายคนหนึ่งที่เริ่มสั่นด้วยสิ่งที่เขาไม่เคยรู้จักมาก่อน ความเสียใจ และการเริ่มต้นของการชดใช้ที่ไม่มีใครกำหนดจุดจบได้นอกจากตัวเขาเอง เช้าวันถัดมาแสงแดดอ่อนๆส่องลอดผ่านผ้าม่านหน้าต่างที่เปิดไว้วิกรมยังนั่งอยู่ที่เดิมกระดาษในมือยับย่นน้ำตาเปื้อนหมึกจนข้อความเริ่มเลือนราง คเม่นมองไปนอกหน้าต่างเขาเห็นต้นไม้เห็นนกเห็นสวนหลังบ้านที่ดูเงียบสงบต่างจากห้องโถงหรูหราในคฤหาสน์ใหญ่เขาไม่เคยมองเห็นสิ่งเหล่านี้ตอนยังมีพลังอำนาจ กล่องไม้นั้นยังเปิดอยู่ริบบิ้นสีชมพูวางข้างกระดาษแต่ลึกลงไปข้างใต้มีกุญแจเล็กๆซ่อนอยู่ เขาหยิบกุญแจขึ้นมาช้าๆเหมือนกลัวจะตื่นจากฝันร่องรอยบนกุญแจเก่ามากบอกว่าไม่ได้ถูกใช้มานาน เสียงประตูหน้าห้องเปิดขึ้นอีกครั้งดาวยืนอยู่ตรงนั้นชุดนักเรียนเธอยังเหมือนเดิมแต่สีหน้าเธอเปลี่ยนไป ไม่ใช่ความเย็นชาเหมือนก่อนไม่ใช่ความโกรธ แต่นิ่งลึกและยากจะคาดเดา คุณเจอกุญแจแล้วใช่ไหม เขาพยักหน้าแต่มือยังกำมันแน่นเหมือนกลัวว่าถ้าปล่อยมันจะหายไป มันจะพาคุณออกจากห้องนี้ได้ แต่ไม่ใช่จากความผิด เธอเดินเข้ามาใกล้ดึงเก้าอี้นั่งตรงข้ามเขา สิบปีที่คุณนอนนิ่งๆเหมือนศพ ฉันโตมาโดยไม่มีพ่อไม่มีที่อยู่ไม่มีความปลอดภัย แต่ทุกคืนฉันเฝ้าฝันว่าถ้าคุณตื่นขึ้นมาคุณจะรู้สึกแบบเดียวกับฉันสักวัน เขาไม่พูดอะไรนั่งเงียบน้ำตาซึมที่หางตาความอึดอัดในอกหนักเกินกว่าจะอธิบาย เธอลุกขึ้นเดินไปที่ประตูทิ้งคำหนึ่งไว้ กุญแจอยู่ในมือคุณแล้วเหลือแค่ใจคุณว่าจะเลือกใช้มันอย่างไร ประตูปิดลงช้าๆและเป็นครั้งแรกในชีวิตของวิกรมที่เขารู้สึกเหมือนตัวเองถูกปล่อยให้อยู่ตามลำพังจริงๆไม่ใช่ในห้องหรูหรือกรงทองแต่ในโลกของจิตใจที่ไม่เคยถูกล็อกแต่เขาไม่เคยกล้าเปิดออกเองมาก่อน วิกรมนั่งนิ่งอยู่หน้าประตูนั้นนานหลายชั่วโมงกุญแจในมือเริ่มอุ่นจากความร้อนของร่างกายแต่หัวใจของเขายังเย็นชาเหมือนเดิม เขาเคยสั่งชีวิตผู้คนด้วยปลายนิ้วเคยทำลายบ้านนับร้อยหลังด้วยลายเซ็นเดียวเคยหัวเราะกลางความพินาศของผู้อื่นโดยไม่รู้สึกอะไร แต่วันนี้ไม่มีใครเหลือให้สั่งไม่มีคนรับใช้ไม่มีหมอไม่มีทนายมีเพียงเขากับเด็กหญิงคนหนึ่งที่พูดกับเขาเหมือนเขาไม่ใช่มหาเศรษฐีอีกต่อไป เขาลุกขึ้นเดินไปหน้ากระจกใบหน้าที่สะท้อนกลับมาไม่ใช่ผู้มีอำนาจอีกแล้วแต่เป็นชายชราคนหนึ่งที่เต็มไปด้วยริ้วรอยแววตาขุ่นมัวเต็มไปด้วยเงาของอดีต เขาหันไปมองกุญแจอีกครั้งหัวใจเต้นแรงในอก สุดท้ายเขาเสียบมันเข้ารูกุญแจบนประตูเสียงคลิกเบาๆดังขึ้นประตูเปิด เบื้องหน้าคือทางเดินแคบๆพื้นไม้เก่ามีแสงจากปลายทางลอดเข้ามา เขาเดินไปตามแสงนั้นทุกย่างก้าวเสียงรองเท้าดังก้องในทางเดินร้างกลิ่นไม้เก่ากลิ่นฝุ่นกลิ่นอดีตเกาะติดอยู่ทุกฝาผนัง ปลายทางเปิดสู่ห้องโถงเล็กๆที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน มีโต๊ะไม้ทรงกลมและเก้าอี้สองตัวบนโต๊ะมีจานข้าวเรียบง่ายกับช้อนส้อมวางไว้ครบสองชุด ดาวนั่งอยู่ที่เก้าอี้อีกตัวหนึ่งรอเขาอยู่ คุณมาแล้วเธอกล่าวอย่างสงบ เขาไม่พูดอะไรเพียงนั่งลงตรงข้าม เงียบ ดาวยกจานข้าวให้เขาข้าวสวยร้อนๆกับไข่ต้มผ่าครึ่ง นี่คืออาหารที่ฉันกินทุกวันตอนที่บ้านฉันยังอยู่ก่อนคุณสั่งให้รื้อถอน คุณเคยกินแบบนี้ไหม เขามองจานเงียบไปพักใหญ่แล้วค่อยๆตักข้าวขึ้นมากินคำแรก รสชาติธรรมดาทว่ากลับขมในลำคอ ฉันไม่อยากให้คุณทรมานดาวพูดเบาๆฉันอยากให้คุณรู้ว่าการได้กินข้าวธรรมดากับคนที่ไม่กลัวคุณมันมีค่ามากแค่ไหน เขาวางช้อนลงมือเริ่มสั่นแววตาเริ่มพร่ามัว เธอจะให้ฉันทำอะไรเขาถามเสียงแผ่ว ไม่ต้องทำอะไรเลยเธอตอบ แค่รู้สึกให้เป็น และในความเงียบตรงนั้นเขารู้ว่าเขาไม่ใช่เชลยของเธออีกต่อไป เขาเป็นเชลยของหัวใจตัวเองที่เพิ่งเริ่มเต้นเป็นครั้งแรกในรอบสิบปี วิกรมนั่งนิ่งน้ำตาค่อยๆไหลลงจากหางตาโดยไม่รู้ตัวเขาไม่ได้สะอื้นไม่ได้ร้องให้ฟูมฟาย มันเป็นน้ำตาที่นิ่งเงียบแต่หนักแน่น เขาเงยหน้าขึ้นมองดาวเด็กหญิงคนนั้นยังคงเป็นเพียงนักเรียนในชุดเก่าๆแต่ในสายตาเขาเธอสูงเกินใครที่เขาเคยรู้จัก ตอนนั้นฉันแค่เด็กคนหนึ่งเธอพูดเบาๆขณะลุกขึ้นไปล้างจาน เด็กที่ไม่มีใครฟังไม่มีใครช่วยไม่มีแม้แต่ที่อยู่ให้หลบฝน แต่วันนี้ฉันเลือกได้ว่าจะให้อภัยหรือจะให้คุณชดใช้ วิกรมเงยหน้ามองเธอดวงตาแดงก่ำฉันขอโทษเสียงของเขาเบาหวิวเหมือนอากาศ ดาววางจานลงในอ่างล้างมือแล้วหันกลับมามองเขาโดยไม่พูดอะไร เขาพูดต่อมือกำชายเสื้อแน่นเหมือนเด็กหลงทาง ฉันไม่รู้ว่าจะเริ่มตรงไหน ถ้าเธออยากให้ฉันชดใช้ฉันจะทำฉันจะให้ทุกอย่างที่มี เธอเดินเข้ามาหยุดยืนตรงหน้าเขา คุณไม่ต้องให้ทุกอย่างเธอกล่าวช้าๆแค่ให้ในสิ่งที่คุณไม่เคยให้มาก่อน ฟัง จำ และกล้าเปลี่ยนแปลงจากนั้นเธอเดินไปเปิดหน้าต่างของห้องแสงแดดบ่ายส่องเข้ามาอย่างอบอุ่น นอกหน้าต่างนั้นไม่ใช่กำแพงเหล็กไม่ใช่ระบบล็อกหรือกล้องวงจรปิด แต่เป็นสวนเล็กๆที่มีต้นไม้พื้นดินและแปลงผักที่ถูกปลูกด้วยมือของเธอ คุณอยู่ที่นี่ได้นานเท่าที่คุณต้องการเธอกล่าวขณะวางรองเท้าแตะไม้ไว้ข้างประตู แต่ถ้าอยากออกไปเมื่อไหร่ คุณต้องออกไปในฐานะคนใหม่ไม่ใช่มหาเศรษฐีไม่ใช่นายของใคร แต่เป็นมนุษย์ และเธอก็เดินจากไปทิ้งเขาไว้กับห้องเงียบๆกับเสียงนกร้องไกลๆและประตูที่ไม่ได้ล็อกอีกต่อไป วิกรมมองไปที่แสงแดดรู้สึกถึงลมหายใจของตัวเอง เบาแต่มีน้ำหนัก เป็นครั้งแรกที่เขาไม่ได้กลัวความเงียบ และเริ่มคิดว่าบางทีการเริ่มต้นใหม่อาจไม่ใช่การแก้ไขอดีต แต่อาจเป็นการยอมรับว่าเขาควรใช้อนาคตเพื่อทำให้ตัวเองสมควรมีชีวิตอยู่จริงๆ ณ ที่แห่งนี้ที่เขาเคยถูกขังแต่ตอนนี้กลายเป็นสถานที่เดียวที่เขาเริ่มอยากอยู่ต่อแสงสุดท้ายของวันทอดตัวลงบนสวนเล็กๆเบื้องหลังคฤหาสน์วิกรมนั่งอยู่ใต้ต้นไม้ริมแปลงผักที่เขาเพิ่งช่วยรดน้ำเมื่อเช้ามือของเขายังมีคราบดินติดอยู่กลิ่นหอมของใบโหระพาและดินเปียกบอบวนในอากาศ ทุกเช้าเขาจะตื่นแต่เช้ากวาดลานเดินรอบสวนจัดโต๊ะอาหารให้ตัวเองและบางครั้งให้ดาว ไม่มีใครสั่งให้เขาทำไม่มีคนรับเงินเดือนไม่มีเสียงหัวเราะปลอมๆหรือคำประจบ มีเพียงเขากับชีวิตที่ต้องลงมือทำเอง วันนี้ดาวมานั่งข้างเขาในสวนเธอยื่นขวดน้ำให้เขาวิกรมรับมาเงียบๆแล้วกล่าวขอบคุณด้วยน้ำเสียงจริงใจ ฉันไม่คิดว่าชีวิตจะเป็นแบบนี้เขาพูด ฉันไม่เคยรู้ว่าความสงบมันหน้าตาแบบนี้ ดาวยิ้มไม่พูดอะไร พวกเขานั่งฟังเสียงใบไม้กระทบลมแสงเย็นไหลผ่านผิวหน้าอย่างอ่อนโยน ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไถ่โทษได้หมดไหมวิกรมพูดต่อ แต่ฉันอยากใช้เวลาที่ยังมีอยู่ทำให้มันคุ้มค่าไม่ใช่กับทรัพย์สินแต่กับความจริงในใจ ดาวหันมามองเขาดวงตาของเธออ่อนโยน คุณได้เริ่มแล้วเธอกล่าว และนั่นคือสิ่งที่คนส่วนใหญ่ไม่มีวันกล้าทำเมื่อพระอาทิตย์ลับขอบฟ้าวิกรมลุกขึ้นเขายื่นมือให้ดาว เธอมองมือเขามือที่ครั้งหนึ่งเคยทำลายแต่วันนี้ยื่นมาด้วยความตั้งใจจะสร้าง เธอยื่นมือออกไปจับเขาไว้ พวกเขาเดินกลับบ้านด้วยกันท่ามกลางความเงียบสงบที่ไม่ต้องอธิบายอะไรอีก และในที่สุด เรื่องราวของมหาเศรษฐีที่เคยถูกเด็กนักเรียนจับเป็นเชลย ได้กลายเป็นเรื่องของชายคนหนึ่งที่ยอมปล่อยตัวจากอดีต เพื่อมีชีวิตอีกครั้งอย่างแท้จริง